สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ประเด็นสาระที่เราจะนำเสนอในคลิปนี้ก็คงเป็นเรื่องของแนวทางการจัดการในเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลผลิตทุเรียน ให้อย่างมีคุณภาพ คือประเด็นนั้นเราก็ต้องอธิบายนะครับว่าจริงๆแล้วเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลผลิตทุเรียนนั้นก็เป็นเรื่องที่เราเนี่ย ทำกันอยู่แล้ว แต่ปัญหาในปัจจุบันนั้น จะเป็นเรื่องของคุณภาพ คุณภาพนั้นก็จะแบ่งเป็นคุณภาพภายนอก แล้วก็คุณภาพภายใน หลังจากที่เราทำการเก็บเกี่ยวแล้ว ก็จะไปเจอปัญหาในเรื่องของความเสียหายอันจะเกิดขึ้น กับผลผลิตที่ส่งไปต่างประเทศ โดยเฉพาะในเรื่องของ เชื้อรา เพราะฉะนั้นในกระบวนการจัดการนั้น โดยหลักการสำคัญ เราก็ต้องหันมาดูในประเด็น ประการแรกก็คงเป็นเรื่องของคุณภาพ ผมคงไม่อธิบายอะไรนะครับ เพราะว่าในส่วนของปีการผลิตนี้เนี่ยเราหาทุเรียนสวยได้ยากมาก อันเนื่องมาจากสภาพความแปรปรวนของดินฟ้าอากาศ แต่สิ่งหนึ่งที่กำลังจะนำเรียนก็คงเป็นเรื่องของสาระที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพภายนอก เราคงต้องยอมรับส่วนหนึ่งนะครับว่า ในระยะก่อนการเก็บเกี่ยว ยี่สิบ วันเนี่ยเราไม่ควรที่จะไปใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัด นอกจากมีเหตุจำเป็นจริงๆเท่านั้น โดยเฉพาะในกลุ่มของสารกำจัดแมลง และในสารกำจัดเชื้อราซึ่งตลาดปลายทางประเทศจีนเขามีเงื่อนไขมากทีเดียวนะครับ กับในกลุ่มของอะบาเมกตินไซเปอร์เมทิลและก็สารกำจัดแมลงโทษนะครับ เชื้อราในกลุ่มของคาร์เบนดาซิม ถ้ามีเหตุจำเป็นที่เราจำเป็นจะต้องใช้เราก็ต้องดูสารเคมีที่ค่อนข้างจะอยู่ในกลุ่มที่ปลอดภัย แล้วก็ในส่วนของกลุ่มเชื้อรา หรือกลุ่มยาเชื้อ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโรคพืชหรือกลุ่มแมลง อย่างกลุ่มโรคพืชก็จะเป็นในส่วนของลามิน่าไตรซาน ในกลุ่มของแมลงก็จะเป็นบูวาเรียนะครับ เป็นในส่วนของยาเชื้อ ของ บาซิลัสซับทิลิส ทีนี้ประเด็นต่อมาก็คือคุณภาพเนื้อภายใน เราใช้ คุณภาพภายนอกเป็นเกณฑ์กำหนด นั่นก็คือลักษณะของดูภายนอก ส่วนเนื้อภายในนั้นเราต้องส่งไปหรือทำการตรวจ เปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งนะครับ อย่างกรณีหมอนทองก็จะ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือส่วนที่เกี่ยวข้อง พอถึงช่วงเวลาการเก็บเกี่ยวประเด็นสำคัญที่สุด นั่นก็คือ ในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นนะครับมีการตัดทุเรียนเสร็จก็วางกับพื้นวางกองกับพื้นนั่นจะกลายเป็นประเด็นความเสียหายเพราะฉะนั้นทุเรียนที่เราจะทำการเก็บเกี่ยวจะไม่มีการสัมผัสพื้นโดยเด็ดขาด เพราะในบริเวณพื้นดินนั้นจะเต็มไปด้วยเชื้อรา ดังนั้นผู้ตัดก็จะตัด ให้ผู้รับ ผู้รับเสร็จก็จะลงไปในเข่งทันทีนะครับนี่คือส่วนที่เราจะป้องกันความเสียหายจากของเราเอง จากผู้ส่งออกและก็ตลาดปลายทางในส่วนของการดำเนิน การนั้นหลักการสำคัญก็คือจะต้องไม่วางสัมผัสพื้นดินเพราะในพื้นดินนั้นจะมีเชื้อราที่เป็นปัญหาใหญ่การส่งออกก็คือลาซิโอดิพเดียหรือจะเป็นในส่วนของตัวโปรมอปซิส ซึ่งเป็นโรคผลเน่าชนิดหนึ่งเมื่อเข้าไปอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์เขาก็จะลุกลาม ในด้านของขนาดน้ำหนักคุณภาพนะครับอย่างแปลงนี้เป็นแปลงที่เราทำงานศึกษาวิจัย ผู้ซื้อ เมื่อรับ ดูแลผลผลิตแล้วเขาก็พอใจในคุณภาพในเบื้องต้นเลย หลังจากนั้นเราก็จะทำการลำเลียงเข้ามาในส่วนของบริเวณอาคารที่ โรง เตรียมการไว้เพื่อพัก รอการคัดอีกครั้งหนึ่ง จะเห็นว่า ทุเรียนเหล่านี้ไม่มีการสัมผัสพื้นดินเลยนะครับผมเองก็ได้มีโอกาสไปร่วมในการดำเนินการหลังจากที่เรานำเอาทุเรียนจากในแปลงเข้ามาในพื้นที่ก็จะมาทำการจัดเทียบเรียงไว้เพื่อที่จะ รอการ คัดหรือการแยก เกรดและแยก ในส่วนของคุณภาพมาตรฐานอีกครั้งหนึ่งนี่คือ สิ่งที่ผมอยากจะนำเรียนว่า เราควรจะให้น้ำหนักความสำคัญในเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลผลิตเหล่านี้เพื่อที่จะ ทำให้ทุเรียนนั้นมีคุณภาพตั้งแต่ต้นสวนไปจนถึงโรงบรรจุและตลาดปลายทางก็คือตลาดต่างประเทศเพราะ หนามที่เกี่ยวกันหนามที่ตำกันและไปวางกับบนพื้นดินจะกลายเป็นประเด็นในเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อราของโรคพืช นี่คือสาระสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลผลิตทุเรียนอย่างมีคุณภาพ สวัสดีครับ